แล้วก็จะมารันเกมชิคเก้นกันนะครับผมแป๊บนึงขอเพิ่มเสียงก่อน จะมารันเกมชิคเก้นกันอ้ายทีมหมูเต็มช่างมันเถอะ แม้ทีมไก่จะเต็มก็เถอะช่างมันเถอะ ข้อเสียคือ skin มันจะไม่ครบสิ ไก่ตายหนึ่ง โอ๊ย มาทำ ไม่ไอ้กาก ทำอย่างนี้ทำไม เนี่ยแหละความไม่สามัคคีกัน ยังมาตาม หยุด Stop it Stop it Stop it หยุดการกระทำนั้นรำคาญ เสียงอะไร เฮ้ย เฮ้ย ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง ปลาไปกินน้ำผ่าน ไปหมูย่างหมูดองไปแล้ว ไหนตอนนี้ ตาย ตายเอง ตายโดนตัวเองอะมันโง่ เธอตูดเสียมันรำคาญ เป็นอย่างเงี้ยทุกเกมอ่ะ มาดิ เอาดิ เอามันเอามัน อยากได้ตังค์นี่ไง2 นาทีกว่าแล้วเนี่ย ไอ้พวกโอ้ย ไม่ใช่ฉันไม่เห็นนะ เดี๋ยวไปรันแมปอื่นก็ได้แมปนี้มันไร้ประโยชน์สุดๆเลย ดีหน่อยกลับมาเป็นไก่ เอาอีกแล้วนะ เฮ้ย วัยรุ่น แมปเดียวกันไม่ต่างกันโอ้โห แกนี่นี่ว่ะไอ้ มึงอาจ กลัวดิ มาดิมันขาดตั้งแต่ทอนทีหมูยังมันทรยศฉัน โดนเล็งหัวแตก ไอ้เงื้อปลาโดนตัวเองตายเอง ดีมันไม่ทรยศเหมือนเดิมมันก็ไม่อ้าวบาโดนตัวเองตายเองโอ้ มันทรยศผม เบ้งก่อนเบ้งไม่หิม โอ้ยมันเอาโอ้ย โอ้ ทำไมดีตอนนี้ เฮ้ย โอ้เสียดายแจ้มีคนบัก เนี่ยแหละ พิมพ์ว่ามันเลย คิดว่ามันเทพอ่ะ แค่นี้แหละ ปัญหาคือผมจะเล่นต่อไปอ่ะเพราะไม่มันเวลามันพอดีอ่ะ โอ้ my god จะปึ้ม ปึ้มโอ้ ปุ้ม โอ้ ไม่โดน เกี้ยวเอาไม่โดนหมา ขี้แตกหัว โอ้ยไม่โดน ไหนกันหมดวะอ๋ออ้าวตก มันต้องมายุ่งไอ้ซอมบี้มันจะมายุ่ง โอ้โห ยิง ยิงเพื่อนยิงเพื่อนว้ายเยอะเกิน บินคือของดีที่สุดในแมปนี้ โกงไง โกง แม้จะไม่เหมือนโปรเพราะว่าโปรมันจะมีแบบไม่จำกัด โปรมันอาจมีโอกาสโดนแบนหลายทีได้ที่รู้คือซอมบี้มันเยอะเกินไป ดักตูดไม่โดนสักเล็กเลย ขี้แตกไม่โดนสักตัว ขี้แตก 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 ขี้แตกขี้บิดซะ มันจะรันเกมเฉยเดืออยู่ เริ่มต้นคลิปมันบอกว่าจะรันเกมไม่เห็นรันเลยมันก็มีปัญหานะคนมันไม่สามัคคีกันอะ แมปเดิมสองแมปเดียวกันนั่นแหละเมื่อกี้ เอ้ยไปโดน ไม่รันอีกแมปหนึ่งดีกว่า ออดเต็มหนึ่งทีมโอ้20เองเหรอ ยังมายุ่ง ยังมายุ่งยังมายุ่งเรื่องชาวบ้านเนอะ ตายหนึ่งโอ้คิวหนึ่ง คิวหนึ่งไกลทีมใครก็ไม่รู้ บ้านหาย โอ้ทีมเราได้แค่30ก็คือเท่ากับ580คน ก็580คะแนนก็1คนเท่ากับ คิวแล้วหนึ่งหลายคิวเลย ตอนนี้เพื่อนเรากำลังเจอโอ้มันจะมีคน ต้องมายุ่ง หายตัว เอ้าตายคาทีมเลย เฮ้ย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 หาเรื่องเหรอ หาเรื่อง หาเรื่องเหรอ ลุ่มรถแตก เอาให้ตัว ตายคารถแล้วก็ปึ้มแล้วก็ปึ้มแตกสอง เอ้ย ใครเนี่ย666ยังมาชน นี่หน่อยที่ไข่666อ๋อ ไอไก่ที่มันเป็นผี666ไปเกมไก่ อะแย่งเหยื่อ ตายหนึ่ง666ก็ฆ่าคนไปแล้วหลายคนอยู่แต่เราได้เยอะกว่ามันหน่อย โอ้ไม่ต้องมันเนียน จะลงทำไมไอ้666ไม่โดนสักนัด โอ้ยใครยิงด้านหลัง เอ้า โอ้โห